อุปกรณ์แล้วก็ solution ที่ใช้งานภายในลิฟต์นะคะ แน่นอนเลยค่ะว่าระบบกล้องวงจรปิดเนี่ยจะต้องมีอยู่แทบทุกลิฟต์เลยนะคะ ติดไว้นะคะก็เพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้งานภายในลิฟต์สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้นะคะแฮปเนี่ยจะพาทุกท่านนะคะมาแนะนำอุปกรณ์แล้วก็ solution ที่ใช้งานภายในลิฟต์นะคะ จะเป็นอุปกรณ์แบรนด์อะไร และก็ solution ไหนนะคะ ให้ทุกท่านไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้าพูดถึงลิฟต์นะคะก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกนะคะในการขึ้นลงนะคะ ภายในอาคารหรือว่าภายในบ้าน รวมทั้งนะคะยังเป็นสิ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกนะคะ ให้กับผู้พิการอีกด้วยค่ะ แล้วลิฟต์ที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยมันมีกี่ประเภทกันนะ วันนี้นะคะแฮปก็เลยจะมายกตัวอย่างลิฟต์นะคะ แต่ละประเภทให้ทุกคนนะคะ พอนึกภาพตามออกไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะก็คือลิฟต์โดยสารค่ะ จะเป็นลิฟต์นะคะที่ใช้โดยสารบุคคลทั่วไปนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะจะเป็นลิฟต์บริการค่ะ จะใช้สำหรับส่งของนะคะ เราจะเห็นส่วนมากตามโรงงานหรือว่าตามโรงแรมค่ะ อย่างที่สามนะคะเป็นลิฟต์ขนของค่ะ จะใช้สำหรับขนของที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักมากนะคะสี่นะคะลิฟต์พยาบาลค่ะ เราเนี่ยจะเห็นลิฟต์พยาบาลเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ ใช้สำหรับขนส่งนะคะ ผู้ป่วยนะคะที่สามารถนำเตียงเข้าไปในลิฟต์ได้นั่นเองค่ะ และห้านะคะลิฟต์รถยนต์ค่ะ ใช้สำหรับขนรถยนต์นะคะ ขึ้นไปบนตึกนะคะ ไปจอดตามตึกต่างๆ นั่นเองค่ะ และอุปกรณ์พร้อม solution นะคะ ที่เราจะนำมาแนะนำในวันนี้เนี่ยก็เป็นของแบรนด์ Ruijie Reyee นั่นเองค่ะ แน่นอนเลยค่ะว่าระบบกล้องวงจรปิดเนี่ยจะต้องมีอยู่แทบทุกลิฟต์เลยนะคะ ที่เรายกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่นี้ ไม่มีลิฟต์ไหนนะคะ ที่แทบจะไม่ติดกล้องวงจรปิดเลย ติดไว้นะคะก็เพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้งานภายในลิฟต์ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุอุบัติเหตุต่างๆ ภายในลิฟต์เนี่ยระบบกล้องวงจรปิดก็จะสามารถบันทึกเหตุการณ์ภายในลิฟต์ไว้ได้ค่ะ โดยกล้องวงจรปิดนะคะ ก็จำเป็นจะต้องเดินสายนะคะ เพื่อเชื่อมต่อไปยัง network หลัก เพื่อที่จะนำภาพนะคะ หรือว่าวิดีโอภายในลิฟต์เนี่ยส่งไปที่ยังห้องส่วนกลาง ซึ่งอุปกรณ์นะคะที่จะเข้ามาช่วยนะคะ ให้ระบบภาพเสียงแล้วก็วิดีโอภายในลิฟต์เนี่ยไม่กระตุกนะคะ ลื่นไหลเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ Wireless Bridge นะคะ จากแบรนด์ Ruijie Reyee นะคะ กับรุ่น อาร์ จี อี เอส ที สามหนึ่งศูนย์ และก็รุ่น อาร์ จี อี เอส ที สามห้าศูนย์ ค่ะ ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้นะคะจะอยู่ใน CCTV Network Solution ของแบรนด์ Ruijie Reyee นะคะ โดย Wireless Bridge นะคะ รุ่น อาร์ จี อี เอส ที สามหนึ่งศูนย์ เนี่ยสามารถส่งข้อมูลนะคะได้ไกลสูงสุดถึง หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ทำงานที่คลื่นความถี่ ห้า กิกะเฮิรตซ์นะคะ ที่สามารถป้องกันสัญญาณรบกวนอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ จึงทำให้ภาพนะคะ หรือว่าวิดีโอที่อยู่ภายในลิฟต์เนี่ยนะคะ ลื่นไหลแล้วก็ไม่มีสะดุดนั่นเองค่ะ และรุ่นที่สองนะคะก็คือรุ่น อาร์ จี อี เอส ที สามห้าศูนย์ ค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถส่งข้อมูลได้ไกลสูงสุดถึง ห้า กิโลเมตรเลยค่ะ รองรับนะคะ Real Time Capacity นะคะ ที่ช่วยแนะนำกล้องที่จะมาเชื่อมต่อตามคุณภาพลิงก์ของเรา เพื่อที่เรานะคะจะสามารถส่งภาพออกไปเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองค่ะ และทั้งสองรุ่นนะคะที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำงานร่วมกับสวิตช์ของ Ruijie Reyee ได้นะคะ ซึ่งนะคะจะมีฟีเจอร์ที่เราสามารถที่จะ remote reboot camera ได้นะคะ แถมยังสามารถจัดการได้ง่ายๆผ่านระบบคลาวด์ได้อีกด้วยค่ะ จึงง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับช่างเทคนิคที่ดูแลระบบลิฟต์นะคะทำให้สามารถจัดการบริหารระบบ network ภายในลิฟต์นะคะ ได้ง่ายๆผ่านคลาวด์จากแบรนด์ Ruijie Reyee ที่ใช้ฟรีอีกด้วยค่ะ แถมนะคะเขายังมีแอปพลิเคชันบนมือถือนะคะ ให้โหลดให้เราเนี่ยสามารถดูระบบ network นะคะ ที่เรานำไปติดตั้งต่างๆ ผ่านมือถือได้ด้วยค่ะ ง่ายแล้วก็สะดวกสุดๆไปเลยค่ะ ทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ มีความสนอกสนใจกับโซลูชันที่ติดตั้งภายในลิฟต์นะคะ แล้วก็อยากที่จะลองติดตั้งโซลูชันแบบนี้นะคะ ภายในลิฟต์ของตนเองบ้างเนี่ย ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Easy Network ได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ติดตามพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท easy network ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Fanpage Easy Network Line Official Account at Easy Network แล้วก็ YouTube Channel Easy Network อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากทาง Easy Network ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
And it's so packed in here.